ในส่วนถัดมานะครับเราจะมาทำการใส่กล้องเข้าไปนะครับ เพื่อทำเป็นลักษณะของ งานที่เป็น Animation นะครับ ซึ่งคำสั่งที่เราจะใส่เข้าไปนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งในลักษณะของ Camera นะครับในโหมดของ More นะครับ ซึ่งจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการทำ Animation นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับสามารถกำหนดเรื่องความสูงแล้วก็ระยะในการมองได้นะครับ ว่าเราจะอยู่ที่ระยะความสูงเท่าไหร่ และมองไปที่ระยะความสูงเท่าไหร่ นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ที่ความสูง 5 เมตร แล้วก็มองไปที่ความสูง 5 เมตร เช่นเดียวกัน นะครับ เวลาใช้งานนะครับก็ให้เราทำการคลิกเมาส์นะครับ วางในตำแหน่งที่เรายืนก่อนนะครับ อย่างเช่นเราจะยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมองไปที่ตัวอาคารตรงนี้นะครับ มันจะทำการสร้างมาเป็นลักษณะของกล้องให้เรา1ตัวนะครับ ก็คือจุดที่เรายืนแล้วก็จุดที่เรามองไป นะครับ หากเราต้องการจะสร้างกล้องตัวที่2นะครับ ให้เราคลิกลงไปอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็คลิกลงไปอีกที่อาคารอีก1ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องตัวที่2นะครับ ระหว่างกล้องตัวแรกกับกล้องตัวที่2นะครับ จะมีเส้นสีชมพูครับเขาเรียกว่าเส้นผ่านนะครับ ถัดมานะครับให้ใส่กล้องตัวที่3เข้าไปนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หากใครอยากใส่หลายๆตัวก็สามารถกดใส่เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่นี้เป็นตัวอย่างนะครับ จะทำให้ดูประมาณ3ตัวก่อนนะครับ เมื่อเราทำการใส่กล้องลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเรา rendering นะครับ ตัวกล้องแต่ละตัวนี้มันจะมีลักษณะของเฟรมที่แตกต่างกันนะครับ ก็ ให้เราทำการกด คำสั่ง setting ด้านบนนะครับ ตัวโปรแกรมจะเปิดคำสั่ง Camera Setting ขึ้นมาให้เรา นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมีกล้องตัวแรกนะครับ ให้เราลองกด Camera นะครับ ไปที่ตัวที่1นะครับ อันนี้คือกล้องตัวแรกนะครับ หากเราต้องการจะ ดูว่ากล้องตัวแรกมองไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ในขณะที่เราเลือกกล้องตัวแรกอยู่นี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม F5 นะครับ มันจะมาที่กล้องตัวแรกให้เราดูนะครับ ว่าตอนนี้กล้องตัวแรกของเรามองอยู่ที่ระดับนี้นะครับ กลับมาที่แปลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากเราไม่พอใจนะครับ เราอยากจะให้มุมมองกล้องสูงหรือว่าต่ำกว่านี้ครับยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะยืนอยู่ที่ระยะสัก 10 เมตรแทนนะครับ มองมาที่ 5 เมตร Target คือจุดที่เราคลิกลงไปครั้งที่2นะครับ Camera Z คือจุดที่เรายืนตรงจุดแรกนะครับTarget คือจุดที่2นะครับ หลังจากที่เราใส่ 10 เมตร แล้วให้เรากด Apply ดูนะครับ แล้วก็กด F5 อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เราจะไปอยู่ที่มุมที่มันสูงขึ้นนะครับ แต่การกำหนดมุมมองต่างๆ พวกนี้นะครับ เราต้องดูกับ การ setting ของ background ของเราด้วยนะครับ ว่ามันเข้ากับ background ของเราหรือเปล่านะครับ ถ้า background เราเป็นพวกสีธรรมดาก็อาจจะไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด background เรามีพวก รูปภาพที่เป็น HDRI อะไรเงี้ย การกำหนดมุมมองอาจจะมีผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมลองปรับลงมาเหลือสัก 3 เมตรนะครับ กด Apply นะครับ แล้วก็ดูใน F5 อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นมุมมองระดับสายตานะครับ แล้วก็สามารถทำการเซตไปเรื่อยๆได้นะครับ อย่างเช่นเราลองไปกล้องตัวที่ 2 ดูนะครับ อันนี้คือกล้องตัวที่ 2 นะครับ ลองกด F5 ดูก่อนว่ากล้องตัวที่ 2 มองไปที่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ลองปรับระยะนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับออกมาเหลือสัก3 เมตรเหมือนกันแล้วกันนะฮะ มองไปที่เอาสัก 4 เมตรแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Apply นะครับ หลังจากนั้นลองกด F5 ดูนะครับ นี่เป็นระดับนี้นะครับ ขนาดภาพที่มันหลุดออกไปนะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับขนาดที่เราตั้งค่ากล้องด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะจงใจให้มันหลุดหรือเปล่านะครับ จากในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการจะ ปรับมุมมองมันใหม่นะครับ ก็สามารถมากด setting แล้วก็มาปรับมุมมองในส่วนนี้ใหม่ได้ นะครับ แต่หากเราจะปรับในหน้าจอ 3 มิติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้เรากดในหน้าจอ 3 มิตินะครับ ในขณะที่เราอยู่มุมมองกล้องตัวนี้นะครับ ลองกดดูที่ F5 อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วสมมติว่าเราต้องการจะปรับมุมมองให้มันต่ำลงมาอย่างนี้ แล้วก็หมุน อย่างเช่นมุมมองกล้องตัวที่ 2 ผมอยากเห็นอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่กล้องตัวที่2นะครับ สังเกตว่าตัวนี้มันจะมี path ขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็นลักษณะของ modify this camera to current view นะครับ มันทำการเซฟมุมกล้องตัวนี้เข้าไปตามมุมที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากลับไปดูในแปลนนะครับ มันก็จะทำการปรับแก้ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปเลือกตัวที่ 2 ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามุมมองกล้องจะอยู่ที่2เมตร80 กว่าๆแล้วก็มองไปที่ 4 เมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ระยะปกติจากที่เมื่อกี้เรา setting นะครับ เราลองไปมุมกล้องตัวที่ 3 นะครับ ก็ใช้การดับเบิลคลิกที่ใน Navigator ก็ได้นะครับ สมมติว่ามุมมองนี้มันมองสูงไปนะครับ แล้วก็ปรับมาให้ต่ำนะครับ แล้วก็ปรับมุมมองในทิศทางที่ต้องการนะครับ หลังจากได้ทิศทางที่ต้องการเสร็จแล้วก็คลิกขวาที่กล้องตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็เลือก modify this camera to current view นะครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะทำการเก็บกล้องไว้ 3 มุมเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูในแปลนอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่มันเก็บกล้องได้ 3 มุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเส้นผ่านนะครับ เส้นผ่านคือเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ ตัวเส้นผ่านนี้มันจะเป็นตัวบอกนะครับ ว่าเรากล้องเราทิศทางไปทางด้านไหนนะครับ สังเกตว่ามันจะมีลูกศรสีเขียวๆชี้มาว่ามันเป็นทิศทางจากทางด้านซ้ายมาทางด้านจากด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเส้นผ่านมันมีการโค้งเยอะๆนะครับ จะทำให้มุมกล้องมันเหวี่ยงนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกตัวกล้องที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้การคลิกที่จุดนะครับ แล้วก็ปรับเส้นผ่านให้มัน smooth นิดนึงนะครับ ก็คือดึงมาไม่ให้มันเหวี่ยงมากๆอย่างนี้ครับ ก็ดึงให้มันดูโค้งๆนิดนึงอย่างนี้นะครับ เส้นผ่านก็จะดูโค้งสวยงามนะครับ หรือกล้องตัวสุดท้ายก็สามารถปรับได้นะครับ ก็สามารถหมุนเส้นผ่านอะไรเงี้ย ดึงเส้นผ่านให้มันดูโค้งๆได้ นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้กล้อง 3 ตัวนะครับกล้อง 3 ตัวมันไม่ได้ rendering 3 รูปนะครับ กล้อง 3 ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำการ setting มันอีกทีหนึ่งได้ว่ากล้องตัวแรกตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ยมันห่างกันกี่เฟรมนะครับ โดยการคลิกตรงที่เขียนว่า path ตรงนี้นะครับ มันจะบอกอยู่นะครับว่าอันแรก path ชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้เราเขียน untitled path นะครับ คือเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อ อาจจะเป็น camera 1แล้วกันนะฮะ camera 1อย่างนี้นะครับ โอเค มันจะมีmotion control นะครับ คือมันจะเป็นในส่วนของกล้องกับ target นะครับ หมายความว่ากล้องเราเนี่ยจากจุดแรกไปจุดที่2นะครับ เป็นแบบ Bezier นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของเส้นโค้งๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ polygon มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ คือจะพุ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับ เป็นแบบ Open นะครับ ก็คือมันจะมาจบที่ตรงกล้องตัวที่3นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบ Close นะครับ คือมันจะวนกลับมาที่จุดแรกใหม่อีกรอบหนึ่งแบบนี้ครับ คือมันจะกลายเป็นวงโค้งๆกลับมาที่จุดแรกใหม่นะครับ ซึ่งเขาเรียกเป็นแบบ close นะครับ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแบบ open เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับtarget นะครับ target ตอนนี้เป็นแบบ polygon นะครับ ตัว target นี้ส่วนใหญ่ก็มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ มันจะมีแบบ polygon กับแบบ smooth นะครับ คือถ้าเป็นแบบ polygon คือมันจะมองจากจุดนี้นะครับ แล้วก็ตีเป็นเส้นตรงๆมาจุดนี้ แล้วก็มองมาที่จุดนี้ แต่โดยทั่วไปแล้วเหมือนเป็นจุดโฟกัสของตาเราอะครับ ซึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ใน 3 มิตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสไปใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลือกเป็น polygon ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเลือกเป็น smooth ก็ได้นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เราใช้กล้อง 3 ตัวนะครับ แล้วก็ between frame คือจากกล้องตัวแรกมากล้องตัวที่2เนี่ยประมาณ 10 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ทั้งหมดอันนี้ประมาณ 21 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ close นะครับ มันจะใช้ 30 เฟรม ก็คือมันจะต้องวนกลับมาที่ตัวแรกอีก 10 เฟรมนะครับ โอเค ตอนนี้เราเลือกเป็นแบบ Open ไว้นะฮะ ใช้ทั้งหมด 21 นะครับ 21 แสดงว่ามันจะ rendering 21 รูปนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราให้ระหว่างกล้องเนี่ย ระหว่างกล้องตัวแรกตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนี่ย ห่างกันมากขึ้นอีก ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ไปสัก 15 เฟรมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไป 15 เฟรมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการแบ่งจากกล้องตัวแรกนะครับ มากล้องที่ 2 โดยการแบ่งการ rendering เป็น 15 รูปนะครับ แล้วกล้องตัวที่ 2 มากล้องตัวที่ 3 ก็แบ่งการ rendering เป็น 15 รูปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ประมาณ 30 แล้วก็รวมกล้องตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เป็น 31 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งใส่เฟรมเยอะนะครับ ยิ่งใส่เฟรมตรงนี้เยอะนะครับความเร็วของกล้องมันจะช้าลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เฟรมน้อยนะครับ อย่างเช่นเราใส่ 10 อย่างเงี้ยฮะ แสดงว่ากล้องตัวแรกมากล้องตัวที่2มันก็จะเร็วมากนะครับ คือมันจะ rendering 20 รูปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากให้มันค่อยๆขับเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆ หรือเคลื่อนตัวไปอย่างเร็วๆนะครับในกรณีที่เราต้องการจะ Rendering นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอใส่เป็นที่ 10 เฟรมก่อนละกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดยิ่งใส่เยอะมันจะยิ่ง rendering นานนะครับ เพราะว่ามันต้องสร้างรูปเยอะมากนะครับ แต่ว่ายิ่งใส่เยอะมันก็จะยิ่งช้านะครับ มันก็จะดู smooth สวยงามนะฮะ โอเค เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น Camera เบอร์1นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะ rename มันใหม่ก็สามารถกด rename ได้นะครับ เราสามารถทำการสร้างกล้องอันที่ 2 เข้าไปใหม่ได้นะครับ โดยการกด new นะครับยกตัวอย่างเช่นผมกดเป็น Camera 2 นะครับ Camera 2 นะครับ กดโอเคนะครับ สังเกตว่ากล้องอันแรกมันจะหายไปนะครับ Camera 2 ของเราก็คือเราอาจจะทำการ setting ว่าเราค่อยๆเดินเข้าไปในอาคารอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็เป็นการ setting การเดินของกล้องไปนะครับ เป็นกล้องตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อย่างนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ Camera เบอร์ 1 ใหม่นะครับ โอเค กลับมาที่ Camera เบอร์ 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูในส่วนของการตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะมี Camera Z นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เรายืนนะครับ Target คือจุดที่เรามองไป ซึ่งในจุดนี้เนี่ยจริงๆ อย่างที่บอกคือเราสามารถ setting จากตัว Navigator ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง setting ตรงนี้ก็ได้บางทีเราจะงงนะครับ ก็ให้เรา setting จาก Navigator แทนนะครับ ตัว View Cone นะครับ คือตัวปลายตัว V ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียก View Cone นะครับ คือระยะที่สายตาเรามองเห็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวงานของเรา อยู่ในตัว V ตัวนี้แสดงว่ามันจะสามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดออกจากตัว V ตัวนี้นะครับ แสดงว่าเราก็จะมองไม่เห็นมันด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า View Cone นั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่ตัว View Cone เข้าไปกว้างๆนะครับ เลนส์มันก็จะเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นเป็นเหมือนพวกเลนส์ Fish Eye อะไรเงี้ยที่มันดูกว้างๆมาก อย่างเช่นเราใส่ไปสัก 100อะไรเงี้ย เลนส์มันก็จะกว้างมากนะครับ ภาพมันก็จะดูเป็น perspective ที่ดูแรงๆนะฮะ ก็ ระดับปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 นะครับ เป็นระดับสายตาปกตินะฮะ Low angle นะครับ จะเป็นลักษณะของภาพที่มีการตะแคงข้างเอียงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะตะแคงภาพเนี่ยเราก็สามารถใส่ low angle ตรงนี้ไปได้ นะครับ แต่โดยทั่วไปผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันนะครับ มันเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ตะแคงภาพมันบ่อยๆนะครับ ถัดมานะครับก็ หลังจากที่เราทำการ setting มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก setting สีของพระอาทิตย์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เลือก setting สีพระอาทิตย์ครับ ผมให้เป็นสีขาวปกตินะครับ ambient ก็สีขาวปกตินะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมกด apply นะครับ มาดูการ rendering มันนะครับ ก็การ rendering เนี่ยมันจะเกิดจากตอนที่เรา setting รูปเหมือนกันนะฮะมาที่ document นะครับ แล้วก็ creative imagine นะครับ แล้วก็ photo rendering setting ตัวนี้ นะครับ ซึ่งเราใช้ตอนเรา rendering ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ rendering ยังไง ยกตัวอย่างเช่น ให้มีฉากด้านหลังไหม อันนี้ผมจากการ setting คราวก่อนนะครับ เราเลือกเป็นฉากที่เป็นไฟล์รูปทิ้งเอาไว้นะครับ เป็น HDRI นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ไฟล์รูปนะครับ หรือว่าเรา rendering มุมกล้องที่มันไม่เหมือนกับไฟล์รูปพวกนี้ เราก็สามารถปรับเป็นพวกไฟล์ท้องฟ้าปกตินะครับ เป็น Physical Sky ปกติก็ได้ นะครับ นี่ผมขอใช้ไฟล์รูปเดิมก่อนนะฮะ ในส่วนของ ตัวที่เป็นลักษณะของอันนี้เดี๋ยวลองกด preview ดูก่อนได้นะครับ ในส่วนของการ setting นอกจากไฟล์รูปแล้วเนี่ยนะครับ ขนาดของไฟล์ก็มีผลนะครับ เราลองมาดูที่ไซส์ดูนะครับ ไซส์ตอนนี้ผมใช้ 1,000 คูณ 750 นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ อาจจะใหญ่นะครับ ในกรณีที่เราแบบยังไม่ได้ rendering จริงจังเนี่ยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งค่ารูปให้มันใหญ่มากนักก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองที่ไฟล์รูปเล็กๆก่อนนะครับ เอาเป็น Size to 3D Window ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ปรับลงมาเหลือสัก 500 ก็ได้นะฮะ เนื่องจากว่าบางทีเรายังไม่รู้มุมนะครับ ว่ามุมที่ออกมาแล้วมันถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ลอง rendering รูปเล็กๆก่อน ถ้าเกิดเราจะเอาจริงเราค่อยมา rendering ให้รูปมันใหญ่ขึ้นก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะปรับลงเหลือสัก 500คูณ300 กว่าๆนะครับ เพื่อให้รูปมันเล็กลงนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ก็ ในส่วนอื่นๆนะครับ มันก็จะมีการ setting ปกติของมันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ rendering เป็น Animation นะครับ ให้เรามาในส่วนของ Document ด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกที่ Creative Imagine นะครับ เลือกที่ Create File Through ตรงนี้นะครับ ก็กด Create ขึ้นมานะครับ โปรแกรมมันจะถามว่าเราจะ rendering ด้วยภาพที่เป็นลักษณะของ 3D Window หรือว่า Photo Rendering Window นะครับ อันนี้ให้เราเลือกเป็น Photo Rendering Window นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพเหมือนจริงนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ภาพเหมือนตอนที่เรากด F3 นะครับ ก็ให้เราเลือกอันแรก นะครับ ถ้าหากเราแบบยังไม่แน่ใจว่ามุมมองกล้องมันโอเคหรือเปล่า เราเลือกอันแรกไปก่อนนะ rendering คร่าวๆไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วเราก็เลือกอันที่ 2 ได้ให้มัน rendering ออกมาจริง ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะถามว่าเราจะ rendering ด้วย path ตัวไหนนะครับ อันนี้เราเลือกเป็น Camera 1 path นะครับ แล้วก็ rendering ใช้ลักษณะของ เฟรมทั้งหมดไหมนะครับ อันนี้โดยปกติตั้งค่าตามนี้ไปก่อนนะครับ เราเลือก all frame นะครับ all frame คือ rendering ทุกเฟรมเลยนะครับ ถ้าเราเลือก from frame หมายความว่าเราจะ rendering เฉพาะบางเฟรมมันนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาก็คือนามสกุลมันนะครับ เราจะ rendering ด้วยนามสกุลอะไร นะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง frame rate นะครับ ตอนนี้ใส่ไปที่ 10 นะครับ frame rate ใส่เยอะๆก็ดีแต่ว่ามันจะทำให้การ rendering รูปช้าเช่นเดียวกัน นะครับ ก็อันนี้ผมใส่ไปที่ 10 แล้วกันนะครับ มันจะให้เราเลือกโชว์หรือเลือก save นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ค่อยเลือกโชว์เนื่องจากว่าโชว์คือมันจะ rendering ทีละรูปให้เราดูเฉยๆนะครับ ก็เราก็จะเลือกทำการ save เลยนะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อรูปนะครับเช่นอันนี้ผมชื่อ Camera เบอร์1นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ rendering ทีละรูปให้เราดูนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวมัน rendering ไปเรื่อยๆ มันจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือมันจะ rendering โดยรวมมาก่อนนะครับ ทั้งหมด แล้วก็จะ rendering ซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการ rendering โดยรวมของมัน นะครับ ตอนมา rendering โดยรวมครบแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะ rendering ซ้ำอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ก็ในระหว่างนี้มันก็จะช้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะเปิดไฟล์งานที่เสร็จแล้วให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูไฟล์งานนะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการดูนะครับ เราก็สามารถดูได้จากพวก อะไรอ่ะ QuickTime ก็ได้นะครับ VLC ก็ได้หรือว่า Windows Media Player อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอดูด้วย VLC แล้วกันนะฮะ VLC นะครับ มันก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เราดูนะครับ คราวนี้ลองกด play ดูนะครับ กด play ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็กด play ดูนะฮะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดแค่ 10 เฟรมนี้มันแป๊บเดียวมากๆครับ แป๊บเดียวจบแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทำให้ภาพมันช้าๆนะครับ อย่างที่บอกคือไปใส่ Between Frame ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ ภาพมันก็จะช้าๆลง นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับการ rendering เป็น Animation นะครับ ลองจัดมุมมองแล้วก็ลอง rendering ดูนะครับ ให้ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจก็ลอง rendering ยังไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของ 3D Window ไปก่อนก็ได้นะครับ